ได้บทสรุปสื่อดังโหมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินอนาคตเมสันกรีนวูดดาวโรจน์ที่เกือบอับแสงหลังหลุดข้อกล่าวหาฉาวสะท้านโลกพยายามข่มขืนกักขังหน่วงเหนี่ยวและทำร้ายร่างกาย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินอนาคตเมสันกรีนวูดดาวโรจน์ที่เกือบอับแสงหลังหลุดข้อกล่าวหาฉาวสะท้านโลกที่ถูกกล่าวหาพยายามข่มขืนทำร้ายร่างกายและมีพฤติกรรมบีบบังคับแฟนสาวแฮร์เรียตรอบสัน ก่อนที่ทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันก่อนหน้านี้มีการคาดหมายว่าเมสันกรีนวูดอาจหมดอนาคตในชายคาโอนแทฟเฟิร์ดและต้องย้ายไปเล่นในลีกประเทศอื่นๆแต่ทว่าการที่ตัวเขาพ้นข้อกล่าวหาเหล่านั้นถูกถอนฟ้องออกไปหมด ทำให้เริ่มมีกระแสข่าวว่าตัวเขาอาจได้กลับมาคืนสู่ทีมอีกครั้งและเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของทีมชาวเนเธอร์แลนด์ก็ดูเหมือนจะชื่นชอบเขาด้วยล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าหลังจากที่บอร์ดบริหารของยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ประชุมเกี่ยวกับอนาคตของแข้งรายนี้ หลังเกมที่ทีมลงแข่ง FA คัพรอบชิงชนะเลิศกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งทางเมสันกรีนวูดจะถูกเรียกตัวกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่น